ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่หกเดือนหกปีสองพันยี่สิบสี่ เมื่อกี้ มื้อนี้ ฤกษ์งามยามดีค่ะ ปลูกผักสาบนะคะ ซื้อมานะคะ ห้าหัว เขาเจ้าก็บ่ได้ใส่ถุงมาให้เด้ เขาเจ้าใส่ในกล่องเลยเนาะ ก็เลยอนุบาลไว้โดยการแช่น้ำค่ะ แช่น้ำไว้ประมาณนี้ล่ะ อาทิตย์กว่าแล้วค่ะ เขาก็สิงอกออกมาประมาณนี้นะคะ บัดทีนี้ใบมันต่างกันค่ะ เพิ่นบอกว่าถ้าใบแฉกๆนี่สิเป็นตัวผู้ ปลูกก็บ่ได้กินหมากค่ะ นี่นะ อันนี้บ่รู้ว่าตัวเมียบ่จั่งซี้นะ อันดับแรกมาเตรียมหลุมค่ะนี่ ขุดลงไปแล้วประมาณ ประมาณนี่ล่ะ คืบหนึ่งนี่แหละ แล้วก็ใส่ปุ๋ยงัวค่ะ ใส่ขี้งัวลงไปแล้วก็เอาน้ำเทลงไป เบิ่งว่าน้ำซึมบ่ อันนี้น้ำซึมแล้วนะคะ ผสมกันเฮาก็สิทำการปลูกเลยนะคะ อันนี้คือต้นตัวผู้ ต้นตัวผู้เพิ่นบอกว่ามันสิบ่ได้หมาก บ่รู้ว่าตัวผู้แท้หรือจริงปลอม อันนี้เฮาก็สิเอาลงไปเลย ประมาณนี้นี่ ปลูกเอียงๆจักหน่อย ประมาณนี้ค่ะ นี่ แล้วค่อยเอาน้ำหด นี่นะ สิท่าเบิ่งอีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่ง เดี๋ยวมาอัปเดตให้เบิ่งเด้อค่ะ ว่าเขาจะรอดหรือเปล่า เพราะว่าเฮาเบิ่งพยากรณ์ว่าฝนสิตก อันนี้เริ่มแตกฮากแล้วเนาะ เพราะว่าอาทิตย์หนึ่งที่เฮาอนุบาลไว้ แล้วก็สิปลูกตะไคร้นำเด้ ตะไคร้ก็แช่ไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งฮากเกิด อันนี้ฮากเกิดแล้ว อันนี้ใบบ่แฉกน่าสิเป็นตัวเมีย ก็วางแบบนอนๆไปเลยจ้ะ นอนแบบนี้เลย เฮาซื้อมาห้า เอา เหลืออันหนึ่ง เอาไว้นำกันเป็นคู่ เอาตัวผู้ไว้ตัวเดียว อันนี้น่าจะเป็นตัวเมีย เอาไว้ด้วยกัน ปลูกไปเลย โอเค เดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งมาอัปเดตให้เบิ่งเด้อค่ะว่าเขาสิรอดบ่นะจ๊ะ ปลูกรอฝนค่ะ